Stop streaming.
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็7โมงกว่าๆนะครับ ตอนเช้านะครับ
7:19
7นาฬิกา19นาทีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ จันถาวรเพื่อนไอทีช่องเพื่อนไอทีของเรานะครับ ก็อยากจะมาทำคลิปนะครับเหมือนกันแต่ว่าด้วยสาเหตุบางประการนะครับ ก็ไม่ค่อยจะว่างนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษผู้ติดตามผู้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆท่านนะครับ แต่วันนี้มีโอกาสทำคลิปมาแล้วนะครับ วันนี้มีแอปพลิเคชันอะไรมานำเสนอไม่มีครับ ไม่มีนะครับ แต่มีของเล่นชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือของเล่นนะครับ <coughs> ของเล่นนี้ให้ชื่อว่า PoC นะครับ ช่วงนี้ Zello ก็อาจจะคึกคักขึ้นมาบ้างนะครับ ก็มี PoC มาแนะนำนะครับมีหลายรุ่นครับ แต่วันนี้จะนำเสนอในสิ่งที่ตะบ่านะครับ เราสามารถเข้าถึงได้ ถึงแม้อาจจะให้คนตาดีช่วยบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เข้าถึงได้นะครับ <coughs> อันนี้ชื่อว่า PoC M3 นะครับหลายๆท่านก็อาจจะพูดว่ามี M3 ย่อมต้องมี M1 M2 ถูกต้องแล้วครับ เขาจะมีรุ่นน้องเล็กหรือพี่รองพี่ใหญ่นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับตระกูล M ผมเจอ M3 นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ รองจาก M2 และ M1 นะครับ ก็ M1 เราก็อาจจะเข้าถึงไม่ได้นะครับ นอกจากไปซื้อแล้วนะครับให้คนตั้งค่าให้แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ M1 M2 ผมยังไม่เคยเอามารีวิวนะครับ แต่ M2 เนี่ยเพิ่มความสามารถขึ้นมาก็คือ มีหน้าจอนะครับ มีหน้าจอที่เราสามารถให้คนปกตินะครับ ดูหน้าจอให้แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้นะครับ แต่ M1 ไม่มีหน้าจอ จะตั้งค่าอะไรนะครับ ตอนที่จะไปซื้อนะครับ ต้องบอกที่ร้านเขาตั้งค่าให้เท่านั้นนะครับ พอตั้งค่าแล้วนะครับ เราก็เอามาใช้งานกัน พออยากจะเปลี่ยนแปลงค่าอะไรก็ต้องกลับไปที่ร้านนะครับ แต่ M2 ก็จะพัฒนาขึ้นมานะครับ มีหน้าจอตะบ่าอาจจะเข้าถึงได้ไม่เยอะนะครับ เพราะไม่มีเสียง แต่เราสามารถให้คนปกตินะครับ ให้คนตาดีที่เขามีความรู้ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือเราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงค่าอะไรนะครับ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงให้เราได้นะครับ แต่ M3 <coughs> ที่ผมจะรีวิวขึ้นมานะครับ ขออภัยนะครับ สภาพอากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ แต่ M3 นะครับ ก็จะพัฒนาขึ้นมาจาก M2 อีกขั้นหนึ่งนั่นก็คือ มี Google Play นะครับ มี Google Play เราสามารถ install ชุดการช่วยเหลือพิเศษของ Android หรือพูดง่ายๆคือ TalkBack นั่นแหละนะครับ ได้นะครับ พอเรา ติดตั้งได้แล้วนะครับ ก็ให้คนปกติเขาเปิด นอกนั้นเราก็จะทำงานเองได้นะครับ สิ่งที่เราต้องให้คนตาดีช่วยก็คือ ช่วยติดตั้ง TalkBack ใน Google Play Store ให้เรา แล้วก็เปิด การใช้งานให้เราแค่นั้นนะครับ นอกนั้นเราก็จัดการเองนะครับอ่ะเรามาว่ากัน ถึง M3 นะครับ กล่องที่เขาให้มานะครับ กล่องที่เขาให้มาก็จะเป็นกล่องสักๆเหมือนกับกล่องอะไรที่ไม่ได้ สวยดีๆอะไรนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็สามารถเปิดออกได้ เมื่อเปิดออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะมี พวก PoC นะครับM3 นะครับ แต่อันนี้ผมเอาออกไปแล้วนะครับ ของแถมของเขาก็จะมีคู่มือที่เราไม่สามารถอ่านได้นะครับ คู่มือที่เราไม่สามารถอ่านได้ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ส่วนกำลังชาร์จเท่าไหร่นะครับ เขาก็ไม่ระบุไว้ให้ผมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มี สายชาร์จนะครับ ซึ่งเป็น Type C แล้วนะครับ ตั้งแต่ M1 M2 M3 ก็เป็น Type C อันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็น Type C เหมือนกันนะครับ มีคลิปหนีบหลังนะครับ ซึ่งเราจะต้อง ขันน็อตเข้าไปเพื่อยึดให้ติดกับหลังเครื่องนะครับ ซึ่งเขาก็แถมมาให้นะครับน็อตนะครับ แต่ไม่ได้แถมไขควงมาให้นะ เราต้องไปหาไขควงมาใช้เองนะครับ แล้วมีอะไรบ้างล่ะ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่ก็ แบตเตอรี่จะแยกออกจากเครื่องนะครับ แบตเตอรี่จะแยกออกจากเครื่องเลย แบตเตอรี่ให้มา 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ จะติดกับฝาหลังเลยนะครับ คือแบตเตอรี่ M1 M2 M3 หรือ B5 ที่ผมเอามารีวิวก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดเดียวกัน รุ่นเดียวกันอีกต่างหากนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ เมื่อกี้พูดอะไรไปแล้วมี PoC M3 มีแบตเตอรี่ มีคลิปหนีบ มีอะแดปเตอร์ มีสายชาร์จ นะครับ มีสายคล้องมือ นะครับ สายคล้องมือนี่ก็จะให้เราคล้องมือได้ในเวลาเราทำงานนู่นนั่นนี่ ก็อยากจะคล้องมือเอาไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ เรามาว่ากันถึง PoC M3 กันดีกว่านะครับ หน้าตาของเขานะครับ ก็จะเหมือนกับวอแดงวอดำสมัยก่อนนะครับ ที่ รุ่นพี่ๆป้าน้าอานะครับ ที่เกิดก่อนผมได้ใช้นะครับ ส่วนผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ วอประเภทนี้สักเท่าไหร่นะครับ ข้างขวาก่อน ข้างขวามือก็จะ <coughs> ประกอบไปด้วย จุกยางนะครับ ซึ่งเป็นแบนๆยาวๆสักหน่อยนะครับ แล้วก็ แกะเขาออกมานะครับ เมื่อแกะออกมาปุ๊บ ก็จะมีช่อง ช่องชาร์จแบตนะครับ ซึ่งเป็น Type C อยู่แล้วนะครับ ช่องชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ อาจจะมีช่อง หูฟัง นะครับ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ หมดแล้วนะครับ ข้างขวาข้างซ้ายมีอะไรบ้างล่ะ ข้างซ้ายนะครับก็จะมีปุ่ม PTT นะครับ นั่นก็คือปุ่ม Push to Talk นั่นแหละครับ กดแล้วคุย เป็นปุ่มที่ ให้ความรู้สึกกดรู้สึกว่าอุ่นใจว่าจะไม่พังง่ายๆแน่นอนนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ผมได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมใช้งานมาได้ 4-5 วันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับ เมื่อปุ่ม PTT แล้วนะครับ ก็เป็นปุ่ม อันนี้ ค่า default ของเขาที่ให้มาก็คือเป็นปุ่ม PTT เหมือนกันนะครับ แต่เราสามารถไปตกแต่งได้ เราสามารถไปแต่งได้ ปรับแต่งได้ว่าเราจะให้เป็นปุ่มอะไรนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นปุ่ม เปิดปิดหน้าจอนั่นเองนะครับ ทีนี้จะมีคำถามว่าอ้าว งั้นปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงไหน ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ จะอยู่ ข้างบนนะครับ ข้างบนผมไล่จาก ซ้ายหาขวาก็แล้วกันนะครับ ซ้ายมือจะเป็นเสาอากาศนะครับอ๋อลืมบอกไปมีเสาอากาศแถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ เอามาประกอบแล้วนะครับ <coughs> มีเสาอากาศนะครับ แล้วถัดมาก็จะมี ลูกหมุนที่เปลี่ยนช่องนะครับ สามารถหมุนเปลี่ยนช่องได้นะครับ ต่อมาจะเป็น ตัวบิดเหมือนกันหรือลูกหมุนที่ผมว่าไปเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นสั้นกว่านะครับ ที่ต่ำลงมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ในขณะที่เราเปิด เครื่องอยู่นะครับ <coughs> ถ้าเรากด ถ้าเรากดแบบสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นโหมดปิดเสียงโหมดเปิดเสียงนะครับเสียงเรียกเข้าแบบสั่นหรือไม่สั่นนะครับกดสลับไปสลับมานะครับถ้าเรากดค้างไว้ล่ะ ถ้าเรากดค้างไว้นะครับ แล้วก็วางก็จะเป็นปุ่ม เปิดเครื่องนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราตอนที่เราเปิดเครื่องอยู่ถ้าเรากดค้างก็จะมีเมนูให้ปิดเครื่องหรือ restart นะครับตอนนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะครับรอสักครู่ นะครับ รอสักครู่หนึ่งก็จะขึ้นมา อันนี้จะให้แรมมา2กิกนะครับให้ความจำมาที่16กิกนะครับหรือ ROM นะครับ16กิกนั่นเองนะครับ
เปิด pop-up
ส่วน
กำลังรายชื่อใน
CPU นะครับ
นอยชื่อ3เซล
เขาไม่ได้บอกมา
อีเมลเซอร์วิสอีเมลซิมซิงเมล
นะครับ ผมได้ติดตั้งเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ <coughs> Android นะครับ เป็น Android 9 นะครับ นะครับยังเป็น Android 9 อยู่เลยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ PTT บางรุ่นที่ผมเจออย่าง Wall Plus ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็เป็น Android 7.1 แค่นั้นนะครับไม่ได้สูงนะครับ
นั่นแหละแล้วก็
เดี๋ยว
กดปุ่มกลางบนนั่นแหละออกมาแล้วเสร็จแล้วก็เข้า Zello ได้เลย ใช้ได้ละ
เดี๋ยวนะครับ
โอ้ยกินอะไรว่าไส้กรอกนมอ่ะ
สาม ที่รู้ใจพัน
ไม่ได้
2 เซโล 7 นาฬิกาปิดหน้าจอ
ผมขอ หมุนไปห้องอื่นก่อนนะครับ อันนี้
สำรองข้อมูลรูปภาพของคุณสำรองข้อมูลรูปภาพ ไม่อยู่ในรายการ
นะครับเดี๋ยวผมปิดหน้าจอไปก่อน
ปิดหน้าจอ
<coughs> อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าให้เขาล็อกหน้าจอนะครับ ทำไมถึงไม่ตั้งค่าเดี๋ยวมีเหตุผลนะครับมาว่าให้ฟังนะครับ ก็คือกด ปุ่มเปิดหน้าจอแล้วก็จะปลดล็อกเลยนะครับแต่ทำไมถึงทำอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมีเหตุผลนะครับ <coughs> พิเศษตรงนี้นะครับ ฝาข้างหลังก็จะมีตัวหนีบซึ่งผมประกอบไว้แล้วนะครับนี่นะครับแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้นะครับPOC นะครับ M3 นะครับ ตัวนี้นั้นนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่นะครับ อันนี้ผม <laughs> ก็ขออภัยนะครับผมไม่มีระบบระเบียบผมไม่มีแบบแผนในการรีวิวเลยนะครับคิดยังไงก็ จะพูดอะไรก่อนก็พูดเลยนะครับต้องขออภัยนะครับ อันนี้สนนราคาอยู่ที่ 5,950 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 5,950 บาท ใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้าน Talking Network นะครับ ก็ลิงก์ที่ผมวางเอาไว้ในใต้คำอธิบายนะครับ ในนั้นก็จะมี PoC รุ่นอื่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปค้นหานะไม่เฉพาะแค่รุ่นนี้อย่างเดียว ไม่เฉพาะแค่รุ่นนี้อย่างเดียวนะครับ เรามาพูดถึงข้างขวาก็พูดแล้ว ข้างซ้ายก็พูดแล้ว ข้างบนก็พูดแล้ว ข้างหลังก็พูดแล้วนะครับ ด้านภายในของมันนะครับ <coughs> ปกติเราซื้อ PoC รุ่นอื่นๆมา เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมเสริมเพื่อให้ไปควบคุม Channel ของ Zello ในการหมุนไปหมุนมา เพื่อให้เขาพูดนะครับ ตัวอย่างเช่น
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว 7:33 นาที
เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงก่อนนะครับ
ผู้ใช้งานในห้องสนทนา ตัว800 900 การเข้าถึงแถบเลื่อน
นะครับ
26 เอราวัน 3 หน้าต่าง
หมุนไป
25 วิทยุสมัครเล่น 110 26 เอราวันศูนย์ห้องทดสอบเสียง
ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ลงโปรแกรมก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับวอลรุ่นอื่น แต่ไม่เกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ อันนี้เขาฝังไว้ในเครื่องนะครับ เราสามารถหมุนได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ เราจะต้องไปเปลี่ยนชื่อห้องสนทนา เขียนหมายเลขกำกับให้มันนะครับ อย่างเช่น 00 01
1เพื่อนไอที ศูนย์ห้องทดสอบเสียง
ประมาณนี้นะครับ ให้มีหมายเลขกำกับ 0102 ก็จะมีคำถามว่าทำไมเขาไม่อ่านเลข0ล่ะอย่างเช่นผมเขียน 01 เพื่อนไอที
1เพื่อนไอที
ทำไมถึงอ่าน 1 เพื่อนไอทีไม่อ่าน 0 อันนี้เป็นที่ Zello นะครับ ถ้า Zello รุ่นเก่าๆกว่านี้เวอร์ชันเก่ากว่านี้ก็จะอ่านครบนะครับ อันนี้เวอร์ชันใหม่เขาไม่อ่านนะครับ <coughs> แล้วทีนี้มาถามว่าเหตุผลทำไมผมถึงไม่ตั้งให้ล็อกหน้าจอนะครับ
ปิดหน้าจอ
เพราะเมื่อเราล็อกหน้าจอนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม power ขึ้นมา เราไม่สามารถเพิ่มระดับเสียงได้ และก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนช่องได้นะครับ จนกว่าที่เราจะปลดล็อกนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ แต่ถึงตอนที่เพื่อนๆไปซื้อนะครับ อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ Official นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ ผมมา test ก่อนนะครับ <coughs> ผมมา test ก่อนเป็นอย่างไรนะครับ และจะก็ต้องรายงานให้พี่เขารับทราบนะครับ แล้วให้เขารายงานไปที่คนที่ทำซอฟต์แวร์ คนที่พัฒนาซอฟต์แวร์ไปปรับปรุง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการผิดพลาดหรือมีการไม่เสถียรเป็นบางอย่างนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม power ขึ้นมา ถ้าเกิดเราตั้งล็อกหน้าจอไว้นะครับ <coughs> เราไม่สามารถที่จะหมุนเปลี่ยนช่องได้นะครับอย่างเช่น แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งล็อกหน้าจอ เราสามารถไปตั้งได้ไหม มันจะมีปุ่มที่เปิดปิดหน้าจอที่ผมว่านะครับ เราสามารถจำลองสถานการณ์ได้ เดี๋ยวผม
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว7:36 นะกดค้างแล้วคุย
ถ้าผมล็อกหน้าจอปุ๊บนะครับ
ล็อกหน้าจอแล้วไม่ได้สำรองข้อมูลรูปภาพของคุณบริการ
ทีนี้ผมลองเปลี่ยนดู นี่ครับนะส่วนเสียง
ปิดหน้าจอ
ก็ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องปลดล็อกหน้าจอก่อน
ปิดหน้าจอ
เมื่อปลดล็อกหน้าจอ
7 นาฬิกา วันอังคาร07ปลดล็อกปุ่ม
ปลดล็อก
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว01เพื่อนไอที16 2สวนงามสามชิม
นะจ๊ะเราต้องเขามาก่อนแล้วก็ต้องไปแล้วไม่ใช่ว่า
1เพื่อนไอที
ประมาณนี้นะครับ
ปิดหน้าจอ
อันนี้คือเหตุผลที่ผมไม่ได้ตั้งล็อกเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คงจะแจ้งให้พี่เขาปรับปรุงไปแล้วนะครับ ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นวอลตัวหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกให้พวกเรานะครับได้ไปสรรหามาใช้กันนะครับ ถ้าใครมีงบประมาณเพียงพอ ก็สามารถไปซื้อไปสรรไปหามาได้นะครับ ส่วนไมค์เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดู
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว 7:37 0ห้องทดสอบเสียง
ไมค์ เอาทดสอบเสียงก่อนเนาะ <coughs> ทดสอบทดสอบทดสอบ นี่คือการทดสอบไมค์ PoC Talking Network M3 ครับ
0 นาฬิกา 0 0 นาฬิกา 0 นาฬิกา 1 0 นาฬิกา 00ห้องทดสอบเสียง0 นาฬิกา 0 นาฬิกา
เดี๋ยวนะครับ
00ห้อง 0 0กดค้างแล้วคุย
มันจะรบกวนนะครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่
กดค้างแล้วคุย
อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ <coughs> ทดสอบทดสอบ นี่คือการทดสอบของ PoC M3 หน้าจอสัมผัสนะครับ ทดสอบทดสอบ นี่คือการทดสอบของ PoC M3 หน้าจอสัมผัสนะครับ นี่ครับ ก็จะเสียงไมค์ก็จะเน้นใส เน้นแหลม เน้น high มากกว่านะครับ แต่ไม่ได้มี low เท่าไหร่นะครับ มีแต่ไม่เยอะนั่นเองนะครับ <coughs> ก็เราก็สามารถไปตั้งค่าด้วยตัวเราเองได้นะครับ
ปิดหน้าจอ
ก็ลองดูนะครับ ลอง พิจารณากันดู <coughs> ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกตาม Link นี้ได้เลย ทีนี้ ผมรู้สึกตื่นเต้นยังไงนะครับ ปกติผมนะครับตั้งแต่ทำช่อง YouTube มานะครับ ก็ยังไม่ เคยนะครับ ได้รับของใครมารีวิว <coughs> แบบที่ไม่ต้องได้เสียตังค์นะครับ ส่วนมากก็จะซื้อเองมารีวิวเอง แต่ยกเว้นอันนี้นะครับ ต้องขอบใจร้าน Talking Network นะครับ ซึ่ง มีความเมตตาปราณีนะครับ ส่ง ไม่ใช่ส่งดิมอบนะครับ เจ้า PoC M3 นี้นะครับ ให้ผมมาลองใช้ลอง test ดู ว่าแบตเตอรี่จะเป็นอย่างไร นะครับ การใช้งานเป็นยังไงตอบโจทย์ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ต้อง ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะ ก็ อยากจะบอกว่าการใช้งานที่ผ่านมา ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ นะ เปิดตั้งแต่เช้า พอถึงเย็นนะครับ พอถึงตอนเย็นแบตเตอรี่ก็เหลือ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมถือว่าผ่าน นะครับ คุยบ้าง พักบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ สำหรับเน็ตซิมแล้วนะครับ ผมลองใส่ซิมเข้าไปนะครับ แล้วก็คุยเปิดตั้งแต่ เช้าเหมือนกันนะครับ ตี 5นะครับ แบตเตอรี่นะครับ หมดอย่างรวดเร็วนะครับ จนไปถึง 16:44 นาทีนะครับ แบตเตอรี่เหลือ 2%แล้วก็ปิดตัวไปเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเน็ตซิมก็ยังค่อนข้างมีปัญหาอยู่ ผมใช้งานแบบเดียวกันกับ Wi-Fi แต่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปซื้ออาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์อาจจะสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ซอฟต์แวร์เขายังเป็นซอฟต์แวร์ Official ไม่ Official นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ทางร้านเมตตาปานีให้ผมลองมา test ดูก่อน นะครับ เพื่อให้เป็นทางเลือกกับ คนตาบอดอย่างเราว่านึกอยากจะซื้อ PoC หรือวิทยุสื่อสารใส่ซิมนะครับ สักเครื่องหนึ่ง แล้วเราสามารถตั้งค่าเองได้ ลดการพึ่งพาสายตาคนปกติไป พอสมควรนะครับ ก็ลองมองหานะครับ เจ้า PoC M3 เป็นทางเลือกเอาไว้นะครับ ก็มีอะไรบ้างล่ะ ก็คงจะประมาณนี้นะครับแรมก็พูดไปแล้วรอมก็พูดไปแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะยังไงก็พูดไปแล้วลำโพงนะครับลำโพงที่ผมชอบลำโพงจะอยู่ข้างหน้านะครับ จะอยู่ข้างหน้า อันนี้เป็น ความชอบ ส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนก็คงจะชอบนะครับ อ๋อแล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ PoC M3 รุ่นนี้นะครับ คงจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะรุ่นอื่นผมก็ยังไม่เคยเอามารีวิวนะครับ M2 ผมยังไม่เอามาได้เอามารีวิวนะครับ เพราะไม่มีเสียงนะครับ เปิดปิดหน้าจอนะครับ ในขณะที่ปิดหน้าจอเราจะกด คุยไม่ได้นะครับ กดคุยได้แต่หน้าจอก็ติดขึ้นมานะครับ อย่างเช่น
7:40
หน้านะครับ test test หน้า นะครับ test test ประมาณนี้นะครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อย เพราะผมก็ อาจจะไม่ได้เพิ่มเสียงอะไรกันมากนักนะครับ ก็ลองเป็นข้อพิจารณาดูนะครับ แต่นั่นแหละเขาก็อาจจะทำซอฟต์แวร์มาแก้ไขก็ได้นะครับ <coughs> เรื่องนี้นะครับ คงต้อง รายงานเขาไปตามนี้นะครับ และ เวลาเราเปิดเครื่องมานะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Zello เลยนะครับ Zello ก็จะฝังมาในเครื่องเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะถอดถอนออกได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมได้ข่าว ว่าเขารายงานไปทางบริษัทแล้วอยากให้ ทำซอฟต์แวร์มาใหม่ แล้วเราสามารถถอดถอน Zello ออกได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ต้องมาบอกกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์นี้ ที่ผมวางไว้ ไปติดตามร้านเขาได้เลยนะครับ ชื่อร้าน Talking Network นะครับ เป็น Shopee แล้วก็ อาจจะมี POC หลาย ๆ รุ่นนะครับ ทั้ง แบบ พกพาและแบบ อยู่กับบ้าน หรือโมบายที่เราเรียกกันนะครับ ก็ ลองไปดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้
7:44
นะครับ 7:44 นาทีแล้ว ผม จันทาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็ต้อง ขอ อำลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สุขภาพนะครับ ช่วงนี้นะครับต้องดูแลและไม่ว่าจะช่วงไหนนะครับก็ต้องดูแลทั้งนั้นแหละครับ แต่หน้านี้หน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวจะเข้ามาแล้ว บางจังหวัดก็หนาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ การไม่เจ็บไม่ป่วย ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ สำหรับ เพื่อนๆและผมเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ไปแล้วนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ จงเป็นของทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมจะมีอะไรมารีวิวหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Stop.